ไปดูโครงการของจังหวัดสงขลาที่มีการพลิกนาร้างเป็นนารักนะคะในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ โดยที่ศูนย์เรียนรู้พระอาจารย์พัฒน์อริโยในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาได้มีการเปิดกิจกรรมพลิกนาร้างเป็นนารักนะคะเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและก็สันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ ซึ่งโครงการดังกล่าวพระอาจารย์พัฒน์อริโยเจ้าคณะอำเภอนาทวีเป็นคนริเริ่มจัดทำโครงการพลิกนาร้างเป็นนารักค่ะโดยร่วมมือกับชาวบ้านนะคะทั้งตำบลนาหมอศรีตำบลฉางและก็ผู้นำชุมชนทั้งไทยพุทธและก็มุสลิมร่วมกันพลิกผืนนาที่ถูกทิ้งร้างมากว่า สิบห้า ปีให้กลับมาปลูกข้าวได้อีกครั้งค่ะเพื่อนำผลผลิตข้าวนะคะไปบริโภคช่วยเหลือประชาชนและก็ยังสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้กับชาวบ้านได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะการทำกิจกรรมพลิกนาร้างเป็นนารักในครั้งนี้ค่ะยังได้มีการร่วมกันนะคะพลิกฟื้นเรื่องของการทำเกษตรแบบอินทรีย์การหว่านข้าวการเกี่ยวข้าวในสมัยก่อนนะคะมาให้ชาวบ้านและก็เด็กนักเรียนในพื้นที่ได้รู้จักและก็เรียนรู้เพื่อสืบทอดกันอีกด้วยค่ะ